แนะนำหน่อยครับ
ค่ะร้าน Kitten Cafe นะคะคาเฟ่แมวที่เพชรบุรีนะคะมีที่เดียวในเพชรบุรี
อ่า
มีอาหารอีสานอาหารทะเลอาหารไทยอาหารป่าก็มีนะคะ
อืม
แล้วก็จะเป็น ที่ลูกค้าสั่งกันเยอะๆเลยก็จะเป็นผัดไทยค่ะแล้วก็
ครับ อ่า
หมึกผัดไข่เค็ม
อ่า
แล้วก็เป็นพวกส้มตำอะค่ะตำปูม้า
อ่า
แล้วก็พวกปูม้าผัดผงกะหรี
ครับ
่ ใช่ค่ะยำหอยนางรมยำแซลมอนค่ะ
อืมแล้วแมวอะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถที่จะมาเล่นอะไรต่าง
ได้ค่ะสามารถเข้าไปเล่นกับน้องได้เลยไม่เสียค่าเข้า
ๆอืม อือฮึ
ใช่ค่ะน้องแมวที่อยู่ในห้องก็จะเป็นน้องแมวที่จรมาก็มีแล้วก็เหมือนเขาเลี้ยงไม่ไหว
อา
เขาก็ ให้เรามาเลี้ยงแทนใช่ค่ะแล้วก็จะมีคอกกระต่ายอยู่ด้านหลังด้วยแล้วก็มีน้องม้าอยู่ในคอกด้วยสามารถป้อนแครอทให้น้องกระต่ายได้แล้วก็เอาหญ้าให้น้องม้าได้ด้วยค่ะ
อา ข้างหลัง อา อย่างเช่นว่าให้อาหารต่างๆเนี่ยเรามีค่าอะไรไหม
น้องกระต่ายก็จะมีแครอทใส่กระป๋องไว้ให้คนละ40บาทแล้วก็เข้าไปนั่งเล่นได้ตลอดเลยไม่มีเวลาไม่มีกำหนดเลย
อืม อืม อา
ใช่แล้วก็น้องม้าก็จะมีหญ้าไว้ให้เป็นกำกำละ20 บาทค่ะ
อา แล้วเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิด เปิดทุกวันค่ะเปิดทุกวันเลยไม่มีวันหยุดเวลาตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นแต่ว่าถ้าจะมีวันหยุดแบบ
อืม
ปิดร้านพาลูกน้องไปเที่ยวพักผ่อนอะไรเงี้ยค่ะก็จะแจ้งไปทางเพจเฟซบุ๊กค่ะชื่อ
อืมๆ
คาเฟ่แมว Kitten cafe เพชรบุรีค่ะ
เราสามารถมีเบอร์โทรติดต่อได้ไหม
มีค่ะเบอร์โทรส่วนตัวหนูเลยก็เบอร์096-902-2155ค่ะชื่อกุ้งนางค่ะ
เบอร์โทร ครับ อา เส้นทางล่ะครับ
เส้นทาง
ง่ายที่สุดอะจะเส้นเนี้ย
ง่ายที่สุดเลยถ้ามาผ่านเพชรบุรีก็ เข้ามาทางตัวเมืองเพชรบุรีผ่านราชภัฏเพชรบุรีแล้วก็มาแยก แยกหาดเจ้าสำราญที่เป็นปาโลมาเลี้ยวขวาตรงมาที่จะมาชะอำประมาณสัก10กิโลได้ค่ะก็ร้านก็จะอยู่ขวามือเลยแต่ว่าจะมีป้ายบอกทางมาตลอดกดใน
อืม อา อะฮะ ขวามือ อา
Google Map ก็ได้พี่มันก็จะขึ้นเลยใน
ครับ
Google Map
โอเคครับ
ค่ะ Kitten Cafe เพชรบุรีนะคะ ที่ร้านของเรานะคะก็จะมีทั้งอาหารป่าอาหารอีสานอาหารไทยนะคะ สามารถพาพี่น้องลูกๆหลานๆมาทานอาหารที่ร้านได้แล้วที่ร้านก็จะมีห้องแอร์ที่ว่าเราเลี้ยงน้องแมวไว้ด้วยสามารถเข้าไปเล่นกับน้องแมวในห้องได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะแล้วก็มีคอกน้องน้องกระต่ายอยู่ทางด้านหลังห้องแมวสามารถป้อนแครอทน้องกระต่ายได้ แล้วก็จะมีน้องม้านะคะอยู่ในคอกป้อนหญ้าน้องม้าได้ด้วยนะคะที่ร้านของเราก็จะเป็นบรรยากาศบ้านๆเลยนะคะโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยแต่สามารถร่วมทำบุญค่าอาหารของน้องๆได้เราจะมีกระปุกหยอด ข้างหน้าคอกไว้นะคะที่ร้านนะคะเปิดทุกวันเลยโดยไม่มีวันหยุดเลยนะคะตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นแต่ว่าถ้ามีวันหยุดก็จะแจ้งไว้ในเพจคาเฟ่แมว Kitten Cafe เพชรบุรีนะคะเพจเฟซบุ๊กนะคะ เบอร์โทรติดต่อที่ร้านนะคะเป็นเบอร์ส่วนตัวของเจ้าของร้านเองเลยนะคะเบอร์ 0969022155 นะคะ ฝากร้าน Kitten Cafe เพชรบุรีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ